สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยกับช่องมอมวอลเลย์คลิปนี้ก็มาอัปเดตสาวไทยของเราในลีกญี่ปุ่นกันอีกแล้วครับ คลิปนี้มากันที่ชัชชุอรโมกศรีหลายๆ คนก็อยากติดตามความเคลื่อนไหวของชัชชุอรครับ เพราะว่าหลังจากที่เธอไปถึงก็เหมือนข่าวคราวค่อนข้างที่จะเงียบไป ซึ่งคลิปนี้แอดมินจะมาอัปเดตชัชชุอรโมกศรีบอบอบุ๋มบิ๋มดาวตบคนเก่งของทีมชาติไทยของเราให้ทุกคนหายคิดถึงกันเลยครับ นี่แหละครับบุ๋มบิ๋มได้ใส่ชุดจริงของสโมสรฮิเมจิแล้วแฮปปี้มีความสุขขนาดไหนไม่ต้องถามเลยครับ ดูจากหน้าบุ๋มบิ๋มได้เลย ยิ้มแย้มสดใสร่าเริงสุดๆ น่ารักมากๆเลยครับ มาในลุคของชุดฮิเมจิ นี่ก็เป็นภาพรวมที่ถ่ายรวมกับเพื่อนๆร่วมทีมครับ กลมกลืนมากๆเลยครับบุ๋มบิ๋มน่ารักจริงๆ ซึ่งบุ๋มบิ๋มจะมีลงสนามนัดแรกให้กับฮิเมจิในวันที่ 28 ตุลาคมนี้ ก็ถือว่าอีกแค่ไม่กี่วันแล้วครับ รอกันก่อนนะครับ อีกอึดใจเดียวเราจะได้รับชมรับเชียร์บุ๋มบิ๋มกันแล้ว มาร่วมรอเป็นกำลังใจให้บุ๋มบิ๋มโชว์ผลงานสุดปังในลีกญี่ปุ่นครับ เชื่อว่าการกลับมาในลีกญี่ปุ่นอีกครั้งของบุ๋มบิ๋มในครั้งนี้ น่าจะไม่ทำให้ใครผิดหวังแน่นอน ด้วยประสบการณ์ต่างๆ ที่มีมากขึ้นเรื่อยๆ รวมทั้งฟอร์มต่างๆ ก็ถือว่าพีคกว่าไปครั้งแรกมากๆเลย น่าสนุกมากๆเลยครับ รอเชียร์ครับ